สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีธนูหรือใครทราบลัคนาก็ดูประกอบกันได้เลยนะคะ ชาวราศีธนูดูตามชาร์ตนะคือผู้ที่เกิด 16 ธันวาคม ถึง 15 มกราคมอาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์คุมเนื้อหา 16 กันยายนถึง 30 กันยายน 2564 นะคะอาจารย์มาช้านิดนึงนะโอเคอาจารย์ขออนุญาตสับไพ่เพื่อเปิดดวงความรักให้กับชาวธนูคนมีคู่ก่อนนะ คนมีคู่คนที่มีปัญหาอยู่อาจจะความรักไม่ชัดเจนความรักที่เป็นประเด็นอะไรอยู่นี่แหละนะ เรามาดูว่าเรื่องราวพลังงานไพ่จะถอดเรื่องราวความรักของชาวธนูคนมีคู่ออกมายังไงนะคะ ไพ่จะอ่านอดีตที่ผ่านมาปัจจุบันและอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคะ อาจารย์จะเป็นตัวแทนเลือกไพ่ให้กับชาวธนู10ใบนะคะ ได้ไพ่ The Empress 3ถ้วย เจ้าชายเหรียญ อัศวินไม้7เหรียญ ราชาเหรียญ6ไม้เท้า1ถ้วย ราชินีถ้วยแล้วก็6เหรียญค่ะไพ่สวยนะคะ โอเคเรื่องราวความรักในปักนี้ของชาวธนู อาจารย์มองว่าโอเคแล้วนะกำลังจะดีขึ้นเลย นะคะเพราะว่า ตำแหน่งความรักเนี่ยไพ่ขึ้นอัศวินขี่ม้าถือธงสีแดง กำลังควบม้าหันหน้าเข้ามาหาคุณละ Empress คือตัวคุณนะคะเพราะฉะนั้น1ถ้วยคือการมอบความรักให้ เขา จะมาหาคุณไม่ว่าเขาจะอยู่ไกลแค่ไหนคนละจังหวัดหรือคนละประเทศก็จะได้ข่าวข่าวจะมีการส่งข่าว หรือมีการโทรคุยกันวิดีโอคอลก็ได้ถ้าอยู่ต่างประเทศนะคะ เขาคนนั้นอาจจะเป็นชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูด้วยกันก็ได้ หรือแม้กระทั่งชาวธาตุน้ำ นะคะ กรกฎพิจิกมีนก็ได้นะคะที่จะเข้ามาในชีวิตของชาวธนูนี่แหละนะถ้าคุยกันมานานแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะต้องนัดเจอกันนะคะถ้าอยู่ในประเทศนะอาจจะเป็น ทหารตำรวจวิศวกรช่างหรือคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับโลจิสติก เกี่ยวข้องกับ เซลล์ก็ได้ เซลล์ขายรถขายบ้านก็ได้ที่คุยอยู่นะแน่นอนล่ะค่ะต้องมีการนัดเจอไพ่ใบนี้ยิ่งชัดเจนในการนัดเจอเห็นไหมคะภาพคนหนึ่งอยู่ในตึกแต่อีกผู้หญิงคนนี้กำลังวิ่งซะแบบ หมวกปลิวหลุดจาก <laughs> ศีรษะเลยเพราะว่า ลมแรงก็ได้รีบนะคะเพื่อจะไปเจอคนรักแล้วพวกคุณก็จะได้เจอกันสมดังใจหวังไปนั่ง เรือล่องน้ำทะเลหรือ น้ำทะเลล่องไม่ได้ <laughs> ต้องเป็นเรือใหญ่แล้วอันนี้เรือเล็กอาจจะล่อง น้ำคลอง เล็กๆอะไรประมาณนี้นะ ก็เนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นที่อาจารย์เห็นความสุขที่จะเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าคุณจะอาจจะผ่านช่วงที่อาจจะมีปัญหาไม่เข้าใจกันบ้างในไพ่สามถ้วยอาจจะเป็นตอนนั้นอาจจะเป็นช้อยอยู่ก็ได้ว่าเฮ้ยเขาจะเลือกเราหรือเลือกใครเขาอาจจะมีช้อยอยู่หลายคนนะไพ่ใบนี้สามถ้วยอาจจะมีคนสามคนที่เขาคุยเขาดีลอยู่แต่แล้วในที่สุดเขาก็เลือกคุณ นะคะเพราะคุณคือคนที่โดนใจเขามากที่สุดนะคะไพ่ ราชินีถ้วยและไพ่6เหรียญใบนี้เห็นไหมเป็นภาพ เจอและเป็นภาพผู้ชายกำลังเหมือนกับวาดภาพให้ผู้หญิงคนนี้นะคะก็คือประทับใจในรูปร่างหน้าตาในนิสัยใจคอในความสามารถในความขยันก็ได้นะคะอัศวินเหรียญแล้วก็ ราชาเหรียญเขาคนนั้นก็โดดเด่นไม่แพ้กันกับคุณละค่ะคุณเป็น Empress เขาเป็นอัศวินนะคะอัศวินไม้ เขาต้องโดดเด่นและเป็นสิ่งที่คนใน ครอบครัวหรือเพื่อนคุณให้การสนับสนุนซะด้วยนะอาจารย์มองประมาณนั้นนะคนคนนี้ นะคะสรุปแล้วในช่วง ปักนี้ชาวธนูคุณจะมีความสุขในเรื่องของความรัก ค่อนข้างจะพิเศษมากๆเลยนะคะมาขยายความต่อนะคะว่าที่จะสมหวังที่จะได้นัดเจอที่จะ ได้มีความสุขด้วยกันเนี่ยต่อจากนั้นแล้วชีวิตจะเป็นยังไงกันต่อนะคะเรามาขยายความเพิ่มหน่อย ต่อจากนั้นก็ยังดีล่ะค่ะเป็นอัศวินถ้วยอยู่ความผูกพันค่ะ10ไม้3ถ้วยก็ยังแฮปปี้มีความสุขเฉลิมฉลองดื่มด่ำ อนาคต เดินไปข้างหน้าด้วยกัน8ไม้เท้า2ดาบนะคะอาจจะมีเรื่องที่จะต้องพูดคุยกันบ้างในปัญหาบางสิ่งบางอย่างก็มีบ้างล่ะค่ะระหว่างทางนะคะ The Hermit แต่คุณก็มีความที่แบบจริงใจต่อกันแล้วตัดสินใจเลือกแล้วย่อมไม่เปลี่ยนแปลงไม่ทอดทิ้งนะคะย่อมที่จะมั่นคง Strength แล้วก็ราชาไม้นั่นเองนะคะระหว่างทางอาจจะมีบ้างในชีวิตรักที่อาจจะมีละหองละแหงมีปากมีเสียงมีคำพูดนะไม่ใช่ว่าไม่มีแต่แล้วพวกคุณก็ยังมีสติที่จะ มาปรับมาจูนเข้าหากันก็ไปต่อ ก็เป็นความสุขที่จะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ โอเคคนโสดบ้างค่ะ คนโสดได้ข่าวดีนะคะไพ่2ถ้วย2เหรียญคนที่เข้ามาคุยจะบอกรัก ถ้าใครยังไม่เจอก็จะได้เจอนะคะไพ่2เหรียญอาจจะแปลว่าสังคมโซเชียลได้เลย การเริ่มต้นเด็กถือถ้วยความรัก หมายเลข1ขึ้นมานะคะเพจก็คือการเริ่มต้นด้วยเพจอัพคัพ นะคะแล้วก็1ดาบก็การเริ่มต้นนะ การเริ่มต้นของความรักที่บ่งบอกถึงความมั่นคงและความชัดเจนนะคะไพ่เดอะซันโดดเด่นเลยค่ะคนที่เข้ามามีชื่อเสียงมีอำนาจบารมีเขาอาจจะเป็นคนพลังงานธาตุไฟธาตุลม หรือคนเกิดวันอาทิตย์ก็ได้วันจันทร์ก็ได้ที่เห็นนะที่จะเข้ามาหรือวันอื่นๆก็ได้ทั้งนั้นแหละค่ะแต่ความรักครั้งนี้เป็นความรักที่บอกเลยว่า ต่างคนต่างรักกันไม่ใช่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่พยายามที่จะ เขาเรียกว่า พิสูจน์ ให้เห็นว่าตัวเองมีค่าแล้วเขามารักอันนี้ไม่ต้องพิสูจน์มันเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไร เจอหน้ากันปุ๊บมันมีพลังงานบางอย่างดึงดูดแล้วรู้เลยว่าเฮ้ยใช่เลยอะไรประมาณนี้นะคะเพราะบางอย่างมันเหมือนอีกคนปลื้มอยู่คนเดียวแต่นี่ต่างคนต่างปลื้มดีมากเลยค่ะโอเคขอไพ่คำแนะนำ ไพ่อาจจะเตือนในเรื่องของความคิดมากความหวาดระแวง การที่เหมือนกับ คอยสอดส่องคอยสอดแนม ไม่เป็นเขาเรียกว่า ไม่ คือเราอ่ะคือไพ่จะบอกเตือนตัวคุณหรือตัวคุณเองนี่แหละตัวชาวราศีธนูเนี่ยอย่าคิดเยอะอย่าคิดมากอย่าหวาดระแวงในสิ่งที่ตัวเองตัดสินใจแล้วให้เชื่อมั่น อย่าคอยแบบคิดมากว่าเฮ้ยเขาจะคุยกับใคร นะคะเขาคิดยังไงอยู่เนี่ยอะไรประมาณนี้คนที่ทุกข์คือตัวเรานั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปคิดขนาดนั้นนะคะอะไรก็ตามปล่อยให้มันเกิดให้มันเห็นกับตานั่นแหละค่อยว่ากันอะไรที่เนี่ยยังเป็นความลับมันก็แค่ความหวาดระแวงพระจันทร์เสี้ยวแล้วก็ไพ่วันนี้คล้ายๆเจ็ดดาบนะคะไพ่วันนี้ก็คือการสอดแนมการสอดส่องเขาอยู่นั่นน่ะ ทั้งแล้วเราก็มาคิดมากซะเองไพ่ก็จะบอกว่า อย่าทำอย่างนั้นดีกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ โอเคแล้วถ้าไม่ทำล่ะ <laughs> แล้วจะเป็นยังไงความรักคุณจะมีความสุขไหมชีวิตรักชาวธนู พลังงานเคมีตรงกันความรักที่ดึงดูดเข้าหากันนะLet it is safe for you to love นะคะ ไพ่ก็จะบอกว่า ทุกอย่างยังโอเคนะ เปิดใจนะคะ เปิดใจ รับสิ่งดีๆยังปลอดภัยที่จะรัก สถานการณ์ยังดีความรักคุณยังมั่นคงยังมีพลังงานดีๆที่ ดึงดูดตัวคุณและเขา เข้าหากันอยู่เสมอแหละนะคะจงเชื่อใจกันนั่นแหละอย่าหวาดระแวงอย่าคิดมากไพ่จะบอกงั้นแล้วชาวธนูก็จะมีความสุขเหมือนที่ไพ่ขึ้นนะคะขอให้โชคดีขอให้มีความสุขเหมือนดังที่ไพ่เปิดออกมานะคะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ